โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชซิลาอิตาลีครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับเวโรนายูเว่สี่สิบเก้า แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ สิบสาม แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะกายารี หนึ่งศูนย์ ครับเพียงแต่ว่าลงเล่นโคปาอิตาเลียเนี่ยไปแพ้จุดโทษเอมโปลีตกรอบไปแบบพลิกล็อกนะครับเทียโก้มอตต้าก็ต้องมาเน้นในลีกแล้วครับเพราะว่าบอลถ้วยตกไปหมดแล้วครับสภาพทีมไม่มีดักกลาสลุยกับอาคาดิอุสมิลิกที่ยังเจ็บตัวหลักๆก็แนวรับกัตตินะครับตรงกลางเคฟเฟนตูราโมเนโอโลคาเตลลี่เวสตันแมคเคนนี่นะครับแนวรุกก็มีตัวเลือกทั้งลองดาวโคโลมูอันนี่ซาโจคอนไซซาวเคนันยูดิสดูซานวลาโฮวิดครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ เค แอล เอ็น Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเวโรนายี่สิบหก แต้มจากการชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สิบหก เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านพลิกชนะฟิโอเรนติน่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนดาเดยังเจ็บเปาโลซาเนติก็มีผู้เล่นการหลักอย่างชิคเนสตากับองเดดูด้าคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็โรซาลิวาเมนโตโทมัสซุดโลบกองหน้าเป็นอามินซาครับนัดแรกเจอกันยูเว่บุกถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือยูเวนตุสเป็นต่อเยอะแน่นะครับเอาง่ายๆเวโรน่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าพี่เจตมองว่าเป็นเกมในบ้านเล่นเยือนยังมีปัญหาครับส่วนยูเว่บอลถ้วยตกรอบไปหมดแล้วนะครับทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็โคปาอิตาเลียต้องมาเน้นผลงานในลีกครับมองว่าหน้าวัดใจยูเวนตุสนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับยูเว่จะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้ครับให้เชียร์ยูเวนตุสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย